สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ต เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตมาอยู่ที่วัดนะครับสกิทาคานะครับ หรือว่าวัดผาลาดนั่นเองนะครับ เป็นชื่อเก่าแก่ว่าชื่อวัดผาลาด วัดนี้ก็มีมานานนะครับ เชื่อว่ามีความเชื่อว่าวัดนี้สร้างก่อนวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แต่ว่าก็บูรณะปฏิสังขรณ์จนเป็นวัดที่แบบ ใหม่นะคะ เป็นวัดที่ปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆนะครับ จากพุทธศาสนิกชนนะครับ แล้วก็เจ้าอาวาสนะครับ พัฒนาวัดนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นลานจอดรถนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะมีพุทธศาสนิกชนที่จอดรถ แล้วมีรถแดงน่าจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ คือจอดข้างบน ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เดินไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านด้านล่างกันนะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะครับโอ๊ตอาจจะไม่ได้มีเกี่ยวกับประวัติใดๆนะครับ ก็ไว้เป็น อี พี ต่อไป แต่วันนี้โอ๊ตมาตรวจเช็คนะครับ มาเช็คสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ตามข่าวนะครับ ว่าที่นี่จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรับชมด้วยกันเลยนะครับ non stop เลยนะครับ ไปจนถึงในวัดแล้วก็ไปดูจุดที่น้ำท่วมนะครับ แต่โอ๊ตคาดว่าน้ำน่าจะนะครับ ไม่ท่วมมากเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็อันตรายนิดนึงนะครับ เพราะว่าขับรถมือเดียวนะครับ มันก็จะมีทางชันนะครับ แต่ก่อนนั้นนะครับ ย้อนไปเมื่อมากกว่าสิบปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ตอนนี้ลาดยางมะตอยแล้วนะครับ หนามากนะครับ สังเกตนะครับว่า คือประเทศไทยเราอ่ะจะมีคุณภาพในเรื่องของถนนนะครับ สมัยก่อนโบราณอาจจะเดี๋ยวซ่อมแล้วซ่อมอีกใช่ไหมครับ แต่โอ๊ตเชื่อว่านะคะวิศวกรหรือว่า กรมทางหลวงต่างๆนะครับ ได้พัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ที่ทำให้ถนนประเทศไทยค่อนข้างจะมีอายุการใช้งานนานยาวนาน ไม่ได้ซ่อมซ่อมบ่อยๆ เหมือนสมัยโอ๊ตเป็นเด็กๆนะครับ อืม อันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ถนนแบบว่าแบบเป็นถนนทางหลวงนะครับ ก็ยังทำนะครับอย่าง มีมาตรฐานนะครับ <laughs> ใช้เท้าประคองไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ถนนไม่ลื่นนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกเนาะ แต่ว่า ตรงนี้เป็นโค้งหักศอกเลยทีเดียว <laughs> โค้งหักศอกนะครับ อุ๊ย รถแดงมานะครับ น่าจะมีนักท่องเที่ยวมาด้วยเนาะ นี่นะครับ รถแดงไม่มีนะครับ รถเปล่า น่าจะมารับนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านด้านล่างนะครับ คือวัดเนี้ยสวยมากเลยนะคะ เป็นเป็นการออกแบบนะครับ สถาปัตยกรรม แบบโบราณนะครับ แต่สร้างใหม่นะครับ โบราณแล้วก็กึ่งมีความทันสมัยโมเดิร์นด้วยนะครับ แล้วก็มีรูปปั้นต่างๆที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ อุ้ยวันนี้มีคนเยอะนะครับ โอ้โห รถแดงตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่คันนะครับ น่าจะแอบมาดูน้ำท่วมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ นะ คือ นะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากมาปฏิบัติธรรมวัดนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า นะครับ สงบเย็นร่มเย็นมากนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลยทีเดียววันนี้ โอ้สมัยก่อนนะครับ บอกได้เลยนะครับ ไม่มีนะครับ นักท่องเที่ยวก็แบบไม่เยอะนะครับ ส่วนมากจะมีงานประจำปีอะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ อืม แต่ว่าด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ สมัยก่อนโอ๊ตมานะครับ วัดค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห รถจอดตรงนั้นอีกเยอะเลย นะครับ โอ้เคยมาทำบุญวันเกิดที่นี่ด้วยนะครับ ที่วัดนี้ อ่า ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ว้าว นี่นะครับ คนเยอะจังเลยนะครับเนาะ แสดงว่าวัดก็น่าจะมีเวลาปิดสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มเนาะ นี่นะ อุ้ยวิวสวย เฮ้ย ตรงนี้เป็นใหม่นะครับ ไม่ได้มาวัดนี้หลายเดือนแล้วนะครับ ปีหนึ่งปีถึงไหมไม่ถึงนะครับ ต้นปีโอ๊ตยังเคยมาอยู่ แต่ว่าแอบเห็นนะครับ แอบเห็นเอ่อ ร้านกาแฟหรือเปล่านะครับ เหมือนแบบเป็นแบบที่นั่งนะครับ โอ้โห เห็นวิวเชียงใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ เซอร์ไพรส์นะครับ พี่ๆมาท่องเที่ยวนะครับ ก่อนจะขึ้นดอยสุเทพก็มาวัดนี้ได้นะครับ หรือว่า มีความอยากปฏิบัติธรรม balance ชีวิตก็มาวัดนี้ได้นะครับ ซึ่งจะไม่อดที่เข้าที่อดมาอดจะไม่ค่อยเห็นนะครับ คนเยอะนะครับ นี่นะครับใหม่ ตรงนี้น่าจะใหม่นะครับ เอ๊ะ ใหม่หรอ ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นวิวเชียงใหม่ด้วยนะครับ คือน่าจะเป็นกุฏินะครับ กุฏิวัด นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนห้องน้ำอยู่ด้านล่าง อุ้ย มีนักท่องเที่ยวแอบนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ คือ มีความแบบสะดวกสบายนะครับเนาะแลดูรู้สึกแบบ มีมาตรฐานนะครับของการก่อสร้างนะครับ ตรงนี้น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ หมายถึงอ่าตัวชานเนี่ยนะครับ ที่ยืนโอ้โหเห็นดอยดอยเห็นเห็นเมืองไหมครับ เชียงใหม่ รถมานะครับ วิวสวยนะครับ อ๋อ แล้วได้ยินเสียง จักจั่นเรไรนะครับ โอ้อยากมานั่งนี้สักวันเนาะแล้วแบบว่า แต่งกลอนรัวๆเลยนะครับ นะครับไปด้วยกันเลยนะครับ คือที่โอ๊ตไม่ได้โพสต์หรือว่าตัดต่อ เพราะว่าโอ๊ตก็อยากจะให้พี่เห็นต่อเนื่องนะครับ นะครับ มันก็จะมีแบบธารน้ำเล็กๆ หรือว่า น้ำเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้แบบท่วมนะครับ อุ้ย มีความรู้สึกสงบนะครับเนาะ อุ้ยตรงนี้ก็เห็นวิวนะครับ ตรงนี้จะเป็นถ้าสมมติเรามาแบบถวายสังฆทานทำบุญต่างๆ จะเป็นอาคารตรงนี้นะคะ เป็น เป็นวัดที่แบบมีความออกแบบแบบให้เข้ากับธรรมชาติบรรยากาศและความทันสมัยนะครับ พร้อมกับวิวทิวทัศน์นะครับ เห็น วิวของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ อยากจะให้พี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับอาจจะไปอยู่ต่างประเทศนะครับ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือฝรั่งฝรั่งนะครับ มาชมคลิปแล้ว อุ้ยมีความรู้สึก อย่างน้อยๆไม่ได้มาก็ได้เห็นบรรยากาศนะครับ ได้อย่างทั่วถึงนะครับ ปัดเป็นเลนส์วายแล้วมันมัวนิดหน่อยนะครับ นะครับ วันนี้เรายังไม่ได้เจาะลึกไปในจุดต่างๆนะครับ แต่ว่าเราก็อยากจะนะครับ ให้เห็นบริเวณโดยรอบก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นน่าจะเป็นกุฏิของ พระรูปหนึ่งเนาะ อุ้ยธารน้ำไหล น่ารักน่ารักนะครับ เราไปตรงไหนก่อนดีนะครับ ตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับเหมือนเซนญี่ปุ่น เออแบบนี้นะครับ มีอะไรอยู่ด้านใน เอ่ย ซึ่งตรงนี้ใหม่นะครับโอ๊ตไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ หรือเปล่านะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราไปต่อตรงนี้กันนะคะเขาจะลัดเลาะปกติแล้วจะเข้าไปทางทางนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ มาทางนี้ก่อนละกันนะคะเนาะ สวยมากนะครับ อืม มีเจดีย์โบราณอันนี้นะครับที่บอกว่าเก่าก็คือเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องประวัตินะครับโอ๊ตไม่แม่นประวัติเนาะเดี๋ยวจะไปสืบค้นให้นะครับ หรือว่าพี่ๆนะครับ ก็สามารถ search ได้เลยนะครับ ข้อมูล นะครับ สวยมากนะครับ มีความรู้สึกแบบว่าเป็นล้านนามากๆเลยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นพระประธานนะครับ ขึ้นไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ เราจะลัดไปทางนี้ได้หรือเปล่าได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ คือวัดเนี่ยครับมีน้ำตกด้วยนะครับ ก็โอ้ดูมอสขึ้นนะครับ คือแบบนี้สวยนะครับเนาะมันทำให้แลดูเก่า แต่โอเคยเห็นบางวัดนะครับ ที่เขาสถาปัตยกรรมเก่าๆแบบนี้แล้วเขาก็เหมือนแบบขูดเอาออกหมดแล้วก็ทาสีใหม่นะครับ มันก็มันก็สวยนะครับ แต่มันก็ไม่มีมนต์ขลังใช่ไหมครับ อืม แบบนี้นะครับก็จะมี เอ่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมเหมือนเวลาเราเดินจงกรม แบบนี้นะครับเนาะเสียงน้ำตกนะครับ สวยงามมากนะครับโอ้เดี๋ยวไปดูจุดน้ำท่วมกันนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับก็จะมีแบบรูปปงรูปปั้นอะไรต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออีกจุดหนึ่งนะครับอ๋อโอ๊ตเชื่อได้เลยนะคะ พี่ๆที่เข้ามาชมคลิปของโอ๊ตในคลิปนี้นะครับ ต้องรู้สึกดีนะครับ ได้ชมสถาปัตยกรรมสวยงาม พร้อมกับความเป็นธรรมชาตินะคะ บนป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโบราณนะคะ เป็นบ่อน้ำเลี้ยงนะคะ เป็นบ่อเขาเรียกว่าบ่อน้ำนะครับเนาะอ่า เป็นบ่อน้ำโบราณ บ่อน้ำทิพย์ตรงนี้นะครับ ก็สามารถตักโอ้ยมันมืดนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำท่วมก็คือจุดนี้อ๋อคือมีความเก่าและขลังมากนะครับ นี่นะคะ อุ้ยวันนี้ทำไมคนเยอะจังเลย ดูสิครับ มีนักท่องเที่ยว มีพุทธศาสนิกชนมานะคะ ดูครับ โอ้โห อุ้ย นี่นะครับ ที่แบบว่าจุดน้ำท่วมจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันด้วยความที่แบบเป็นน้ำตกใช่ไหมครับ แล้วก็ไหลเร็วนะคะ มันก็หยุดแล้วนะครับ แต่วันก่อนในตามข่าวนะครับเขาปิด ปิดนะครับ ไม่ให้เข้า แต่วันนี้มันก็น่าจะสถานการณ์คลี่คลายลงแล้วนะครับ เห็นตามข่าวนี่แบบน้ำไหลไวมากแต่ตอนนี้นะครับดูสิครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับอืมอยากไปฝั่งนู้นจังเลยนี่คือสะพานนะครับเก่าโบราณมากนะครับโบราณมากแต่เดี๋ยวไปเช็คนะคะว่ามันเก่าอะไรยังไงนะครับเนาะ คือมันเป็นโบราณที่มันตรงนี้มันจะเป็นเส้นทางลัดมันจะไปที่ สามารถตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเป็นแบบ อาจจะไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยแต่ว่ามันมีทางลัดนะครับจะไปลงที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจุดใดจุดหนึ่งแต่ซึ่งโอ๊ตไม่เคยเดินนะครับพวกแบบนักเดินเขาหรือว่านักออกกำลังกายพวกนักวิ่งนะครับชอบมา เดินนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่สะดวกสบายนะครับอาจจะเป็นเปรอะเป็นดินโคลนหรือว่าสัตว์แมลง ต่างๆนะครับที่อันตรายนะครับ นี่ นี่ค่ะ เราจะเห็นวิวสวยงามนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ไปเลย ไปด้านล่างกันนะครับ ว้าว Kiss me. วันนี้ก็ น่าจะเป็นช่างภาพนะครับสวยไหมครับเลิศมาก ว้าวสวยงามนะครับ อือก็สำหรับ อี พี นี้นะครับโอ๊ตก็ขอล่ำลาไปก่อนนะครับแล้วก็มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ซึ่งโอ๊ตก็จะอยู่บริเวณนี้ต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ